สวัสดีครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพรักและทาสแมวทุกๆท่าน กลับมาอยู่กับผมโคเวอร์และนี่ก็คือเกม Stray part ที่ 9 ยาวนะ งานนี้ไม่ใช่ดิงานหลักของเราตอนนี้ก็คือต้องหาทางเปิดเข้าไปสู่ห้อง control room ให้ได้ แต่ ไอ จุดสแกนเข้ามันต้องใช้ฝ่ามือมนุษย์นะ แล้วเราต้องทำยังไง มันไม่มีคนอยู่ข้างในแล้วอะ เปิดยังไงเอ๊ะ อ๋อ มานี่เลย ไอ้หนุ่ม เหมียวมานี่ เหมียว มานี่มานี่มานี่ ทำอะไรได้บ้าง ขึ้นมาได้แล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย เราลองกลับไปกดตรงนี้ดูดิ อ๋อต้องมาเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเราก็กระโดดเข้ามาภาพ จัดการควรเลย เอ้าไม่ทัน จับเวลาด้วยครับเปิดไมค์เปิดไมค์ ช่วยครับ ควรเลยหนุ่ม ช็อตมันช็อตมัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เก่งมาก genius สุดๆ เข้ามาแล้ว นี่คือห้องควบคุม ที่สามารถควบคุมได้ทั้งเมือง มันสามารถควบคุมได้ทุกอย่างจากที่นี่ และมันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่สักคน ฉันละ ฉันจำได้ถึงพวกเขาฉันเกลียดพวกเขาพวกเขามีทุกอย่าง พื้นที่สะอาด พลังงานที่ไม่มีจำกัด พลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด อิสระที่จะไปทางไหนก็ได้เป็นเรื่องดีเล็กน้อยที่พวกเขาทำ มันเป็นโรคระบาดไงฉันจำได้แล้ว เกิดโรคระบาดกันเลย ทุกๆคนกำลังจะตายแต่พวกเขาก็ดันคิดว่าพวกเขาจะอยู่เหนือกว่าทุกอย่าง พวกเขาก็เลยไม่ทำอะไรเลยที่จะช่วยพวกเรา ฉันต้องดูครอบครัวของฉันตาย ฉันรู้สึกว่าช่วยพวกเขาไม่ได้เลย ฉันช่วยพวกเขาไม่ได้เลยสักอย่าง แต่ว่าฉันยังสามารถช่วยแกได้อยู่ เรายังสามารถออกไปที่โลกภายนอกได้ ร่วมมือกัน ฉันจะเก็บหน่วยความจำและข้อมูลของมนุษยชาติ และทุกๆคนที่ฉันรัก นี่มันห้องกาแฟ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องควบคุมดิปะโถ คาเฟ่ทีเรีย มีอะไรบ้างเนี่ย Is nothing พอไม่มีมนุษย์เราก็เงียบไปหมดเลยเว้ย ไม่มีใครให้เล่นด้วย ควบคุมควบคุม เมียว อุ้ย จอนู้นมีไฟติดด้วย เดี๋ยวสำรวจกันนะ เอ้ มีอะไรให้เขี่ยเล่นนะ เงี้ยว ไม่มี ข้างบนก็ไม่มี งั้นก็เหลือแค่ตรงนี้ละ ชว นี่แหละเครื่องคอมพิวเตอร์หลัก สแกนสแกนตืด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 กดเข้าระบบตืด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  ตอนนี้เราเข้ามาใน mainframe แล้วไม่เคยมีใครเข้ามาที่นี่มาหลายปีละ เมืองทั้งเมืองติดอยู่ในระบบล็อกดาวน์ในระบบนี้มาหลายปีแล้วถ้าหากว่าเราสั่งยกเลิกมันเราก็น่าจะสามารถออกไปจากเมืองใต้ดินนี้ได้ เราต้องทำให้ ทั้งระบบกลับมาออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีข้อมูลที่เราต้องการ เราต้องเปิดมัน ในขณะที่นายกำลังทำอยู่ฉัน ก็จะมองหารหัสผ่านแล้วก็ใช้รหัสผ่านนี้เข้าไปเป็นกุญแจเข้าไปในระบบ โอเค แล้วฉันต้องไปเล่นคอมเครื่องไหน ฮะบรุยบรุย กดให้หมด กดให้หมดเลยไอ้หนุ่ม เอา เปิดก่อน เปิดก่อน อ่ะอันนี้เปิดแล้ว อันนี้ยังไม่เปิดยังไม่เปิดเปิดเลย เรียบร้อยยัง เดี๋ยวดูข้างหน้า มีอะไรให้กดป่ะ ฝั่งนู้นไม่มีละ ขึ้นมาดีขึ้นมาดี เอาไปปิดทำไม <laughs> เอาเครื่องนู้นยังไม่เปิดเลย มานี่เซ มันได้ผลเก่งมากเลยเพื่อน ฉันเจอมาแล้ว ฉันรู้วิธีเปิดเมืองนี้แล้ว แต่มีบางอย่างออกจากที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ บางทีมันอาจจะอยู่แถวๆนี้ หาสิหา ตึดตึดตึง หลังคา ระบบล็อกอยู่ นั่นไง ตรงนั้นแหละคือ station ที่สามารถเปิดเมืองนั้นไปเปิดเมืองนี้ แต่ว่ามันมีระบบรักษาความปลอดภัยหลายขั้นตอน งั้นเหรอ เอาละตอนนี้เราจะต้องทำในสิ่ง ที่เราถนัดที่สุดฉันไง ฉันจะแฮกเข้าไปในเครื่องจักรนั่น และนายจะต้องทำลายข้าวของพวกนี้ให้หมด โอ้ยงานถนัด <laughs> ไหนดูสิ ต้องทำลายตรงไหนบ้างฮะ ปิดเครื่อง อ๋อไม่ใช่ ไอ้ ทำลายที่ว่าหมายถึง อะไรวะ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปาบ ผลักมันออก งึด อ๋อ เอาเลย ควรสายไฟเอาให้มันขาด แชะ แล้วก็แฮก ตืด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  ตุ่มโอ้ยช็อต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  ได้ ระบบนี้ มันยากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ แต่มันก็ได้ผลปะ อุ๊ย อุ๊ย ระบบเตือนภัย โอ้ไม่นะ เราต้องทำต่อ เร็วเร็ว อันนี้เราขึ้นมาทางไหนวะเนี่ย เงี้ยเงี้ยออก เงี้ยเงี้ยออกเฮ้ยขวดมันเอาให้ขาด ช็อต แฮกเลยไอ้หนุ่ม ตื่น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  โอ้ยช็อตอีกแล้ว กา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 ก ไม่ต้องห่วงฉันสามารถ recharge ได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราเปิดสถานีอ๋อ แข็งใจเอาไว้ก่อนนะ มานี่ เกือบ มาข่วนหน่อยสิ งงแงงงแงงงแงงงงเอ้ยช็อตเลย แฮกเลยหนุ่ม อันสุดท้ายแล้ว ตุ่มโอ้ พังเลย ตอนนี้ฉันคิดว่าไอ้ ร่างกายนี้มันพังแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกทุกๆอย่างจะต้องเรียบร้อย แกแค่ต้องคาบฉันไปที่สถานีนั่น แล้วก็ปิดอะลาม อ๋อ มา คาบมาแล้ว เงา วางเลย ลงมือไอ้หนุ่ม อย่างนั้นแหละตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว ปิด ฟังนะฉันมีบางอย่างจะต้องบอกแก ฉันรู้ว่าการ จะปิดระบบนี้มันจะต้องใช้พลังงานที่มากกว่าโดรนแค่ตัวเดียวจะรับมือไหว แต่ว่าตอนนี้ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นได้ถูกปิดลงแล้ว ฉันสามารถควบคุมทั้งระบบเพื่อเปิดประตู การเขียนระบบทับมันจะทำลายซอฟต์แวร์ของฉัน เอาแต่ว่าฉันเลือกทางนั้นไปแล้วตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาที่ระบบคอมพิวเตอร์ครั้งแรกและฉันก็รู้ถึงผลลัพธ์ของการกระทำครั้งนี้แล้ว ฉันขอโทษนะที่เราจะไม่ได้เห็นโลกภายนอกด้วยกัน ฉันคิดว่าฉันจะต้อง แบกรับเอาความจำของมนุษยชาติไปด้วยเพื่อที่จะได้ยึดติดกับอดีต แต่ว่าฉันเห็นอนาคตแล้ว อนาคตกับนาย มานี่ ให้ฉันถอดมันออกจากตัวนายแล้วกันนะ นายเป็นเพื่อนของฉัน เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคย มีเลยล่ะ ขอบใจมากนะ เดี๋ยว B12 จะสิ้นแล้วเหรอ โอ้ดับเลย กิ้งเลย B12 ไปซะแล้ว มูฟาซ่า อยู่ตรงนี้ก่อน เมืองเปิดดิ 1% 2% ประตูเปิดแล้ว แสงแดดสาดส่อง ไอ้พวกหนูแบคทีเรีย <laughs> มึงเจอ UV สิ้นไปเสีย เบละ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 เลย โหเกิดอะไรขึ้นน่ะ ประตูเปิดแล้ว โอ้เดอะการ์เดียน แสงแดดอีกครั้งหนึ่ง ทั้งเมืองตื่นตะลึง โอ้ระบบดับเลยเงี่ยวตึบ ประตูเปิดเลี้ยว ได้เห็นท้องฟ้าของจริงแล้วนะทุกคน ประชากรแห่ง เมืองใต้ดินทั้งหลายเหล่ อ๋อนู่นประตูมันเปิดตรงนู้น แล้วก็ยกขึ้นมาอีก เอา B12 ตื่นดิ ทำไมไม่ตื่น ประตูก็เปิดเรื่อยๆ เปิดไปทีละชั้นทีละชั้นนะ กึ่ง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  ลุกได้ไหมนะ อ๋อลุกได้อยู่ นี่ดูสิ ว้าว ปรึง เปิดอีกชั้นหนึ่ง นั่นแหละเจียว ตึง ชั้นสุดท้ายแล้ว โอ้คอนกรีต ขนาดใหญ่ยักษ์ ตรึง เปิดไปเรื่อยๆไป นี่คือข้ามูฟาซ่าผู้เปิดประตูเมืองใต้ดิน <laughs> จงปลาบปลื้มและปลดเปลื้อง หมดแล้ว แล้วยังไงต่อ ใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ งั้นเราก็เดินออกไปเลยสิ แต่ว่าเราฆ่า B12 ไปด้วยไม่ได้อ่ะ อยากให้น้องไปด้วยอ่ะ แล้วความทรงจำของมนุษยชาติล่ะฮะ ลาก่อนนะพวก ฉันจะคิดถึงนาย <laughs> ไปแล้วเว้ย อ่ะก่อนจากเปิดให้อีกสักเพลงหนึ่ง เพื่อเป็นการไว้อาลัย <laughs> ให้กับ B12 ว่าไงบ้างข้างนอกแตกตื่นกันหมดเลยละสิ แตกตื่นเปล่า ไม่เลย ประตูนี้เปิดได้แล้วใช่ปะ เปิดแล้ว เหี่ยว ทำไม้ทำมืออะไร ไหนมันเป็นยังไงบ้าง โลกภายนอก เหนียว เราลองเรียกหาฝูงของเรากันดีกว่า เพื่อนจ๋า นายอยู่ไหนเหมียว เหมียว เหมียว อยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมดฮึ เหมียว หัวหน้าฝูงหัวหน้าฝูงตอบด้วย <laughs> ดมอากาศบริสุทธิ์ดิ ฟึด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  ฝูงเราอีก3ตัวอยู่ไหนอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยระเบิดติดเฮ้ยระบบติดอะไรวะ จบ บริบูรณ์ โอมาร์กก็อดเนส จบกันไปแล้วนะครับผมกับเกม Stray แมวส้มผจญภัย คุณผู้ชมมีอะไรแนะนำก็ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับเกมนี้ข้อคิดที่เราได้จากเกมนี้นั่นก็คือ รักโลกรักธรรมชาติกันนะทุกคน <laughs> ถ้าหากว่าเราไม่รักโลกโลกก็ไม่รักเราเหมือนกัน จากเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นในเกมนี้ก็คือมนุษยชาติสูญสิ้นหมดแล้วเพราะว่าโรคระบาด ซึ่งโรคระบาดมันก็เกิดจากการกำจัดขยะ นั่นก็หมายความว่าการกำจัดขยะมันไม่มีประสิทธิภาพและมันก็เลยทำให้เกิดโรคระบาดแล้วก็ไม่แน่โรคระบาดนี้มันอาจจะแพร่กระจายทางอากาศก็เป็นได้ พอมันสามารถแพร่กระจายทางอากาศได้ปั๊บอยู่ในเมืองใต้ดินใช่ไหมล่ะระบบระบายอากาศก็ไม่ดีอ่ะ สุดท้ายทุกคนก็ป่วยแล้วมนุษย์ก็ตายกันหมด แต่ไม่แน่นะมันก็อาจจะมีมนุษย์บางคนที่อยู่บนพื้นผิวที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ ส่วนเรื่องการกำจัดขยะที่ไม่มีประสิทธิภาพนั้นมันก็เลยทำให้เกิดแบคทีเรียใช่ไหมล่ะ พอแบคทีเรียเกิดปั๊บ มันไม่มี UV มันไม่มีแสงแดดส่องเข้าไปในเมืองแบคทีเรียก็เลยกลายพันธุ์กลายเป็นพวกไอ้หนูแบคทีเรียพวกนั้น ที่มันกัดกินได้ทุกอย่างแม้กระทั่งโลหะ แต่สุดท้ายน้องแมวส้มและก็ B12 ของเราก็ร่วมมือกันจนสามารถเปิด หลังคาของเมืองใต้ดินแสงแดดส่องลงมาจัดการกับพวก หนูแบคทีเรียเรียบร้อย ส่วน B12 ของเรานั้น คิดว่าตอนจบที่หน้าจอเมื่อกี้มันติดขึ้นมาแป๊บๆๆๆน่าจะเป็น B12 นะ ใช่หรือเปล่านะใครรู้คอมเมนต์ได้เลยนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนมาถึงตอนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในนานแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านด้วย เกมใหม่เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร รอดูกันนะไว้เจอกัน เด้อ